พาไปดูเรื่องของตำรวจที่ระยองฝากหน่อยเผื่อจะท่านตามตัวคนคนนี้นะท่านแข็งขันอยู่แล้วล่ะตำรวจนะเพราะอะไรเป็นคลิปที่แชร์กันฮือฮาเลยครับหนุ่มคนหนึ่งนะฮะกำลังเดินเข้าไปท้ายของกระบะรุ่นดังนะฮะแล้วก็ยังไงฮะไปงัดเอาไฟท้ายงัดง่ายๆดื้อๆทั้งสองข้างฮะเห็นไหมฮะ
อืม ค่ะ โอ๊ยที่ที่ชอบเอาไปโพสต์แท้ถอดเนี่ยเหรอ?
นี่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 งัดไฟท้ายด้านขวาก่อนนะฮะของกระบะรุ่นนี้นะฮะจริงๆเนี่ยทั้งกระบะกับยี่ห้อกระบะไม่ผิดฮะมันผิดที่คนงัดเนี่ยแหละ
โอ้โฮ กลางวันเลยอะ
เออกลางวันแสกๆบริเวณไหนโรงพยาบาลที่ปลวกแดงฮะดูฮะที่จอดรถของโรงพยาบาลนะงัดไปด้านหนึ่งนะฮะเสร็จแล้วก็งัดอีกด้านหนึ่งนี่หนุ่มสร้างตัวทำกันแบบนี้เหรอนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยฮะเห็นไหมฮะงัดอีกด้านหนึ่งนี่อ่าหลังจากงัดเสร็จครับเดินไปที่รถกระบะของตัวเองฮะรถกระบะของตัวเองใช่สองด้านฮะและคนที่ถ่ายคลิปก็พอดิบพอดีไปเห็นทะเบียนนะฮะกับ
โอ้โฮเอาสองอันเลย อืม
สติกเกอร์ของรถกระบะคันนี้นะฮะนี่
นี่ไง ๆ
นี่ทะเบียนฮะทะเบียนชัดเจนนะฮะเออหลังจากนั้นปุ๊บก็ขับออกไปนะฮะซึ่งไปติดสติกเกอร์หรรษาคลับแล้วก็ทะเบียนทะเบียนนี้ท่านผู้ชมมันกลายเป็นว่าชาวเน็ตเนี่ยตาดีตาดี
ค่ะ
นะฮะไปขุดแบบชาวเน็ตขุดเก่งมากเลยอะนะฮะถ้ามีทองคงเจอทองแล้ว
อืม เออ
เพราะไปขุดเจอหนุ่มคนโพสต์ไอ้กระบะทะเบียนนี้เลยฮะ
หรรษาระยองเนี่ยเหรอ?
อ่านี่ฮะเห็นไหมทะเบียนเดียวกันเลยฮะไม่ต้องอ่านชื่อผมว่าตำรวจก็เห็นใช้คำเลขว่าห้าสามแปดศูนย์ระยองแล้วกัน
อืม
นะฮะ
เออ ใช่
นี่ฮะเทียบกันเลยฮะเทียบกันเลยคันเดียวกันเลยนะฮะแต่จะเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่าฝากตำรวจนะฮะที่ปลวกแดงระยองตามหน่อย
ๆ ๆ อืม
ตามหน่อยฮะเพราะตอนนี้โซเชียลเขาล่าหาตัวคนโพสต์กระบะคันเดียวกันเจอแล้ว
ค่ะ
ต่อไปมันจะใช่ไหมคนคนเดียวกัน
ถ้า Social เจอแล้ว พี่ตำรวจต้องเจอแล้วแหละ ผู้เสียหายบอกว่าเขามานอนเฝ้าไข้ค่ะ ไม่รู้เรื่องเลยตื่นมาตอนเช้า อ้าว ไฟมันหายไป ตอนนี้ทราบหลักฐานแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปแจ้งความค่ะ
แล้วมันขโมยเอาที่จอดรถของโรงพยาบาลเลย
ใช่